การบรรยายเสียงเรื่องนี้เป็นเพียงตัวอย่างของนิยายต้นฉบับเท่านั้น อาจมีข้อผิดพลาดที่เกี่ยวกับภาษาชื่อตัวละครและเนื้อเรื่องมากมายสำหรับผู้ที่ต้องการความถูกต้อง โปรดซื้อลิขสิทธิ์ที่มีการให้บริการขอบคุณค่ะ ย้อนอดีตตอนที่ หกสิบสอง พวกนายมาเล่นด้วยกันไหม
สนับสนุนและให้กำลังใจได้ที่ ธนาคารกรุงไทย เก้า แปด ห้า สอง ศูนย์ สอง เก้า หก แปด หนึ่ง
ยามค่ำคืนตามลานกว้างของเมืองใหญ่ๆมักจะมีความครึกครื้นอยู่ตลอดเสียงดนตรีจากร้านค้าเสียงโฆษณาต่างๆเสียงเพลงจากการเต้นปะปนไปกับเสียงพูดคุยของบรรดาผู้คนทั้งหลายแต่คืนนี้คนจำนวนมากได้เคลื่อนตัวไปยังมุมมุมหนึ่งที่ยามปกติไม่ได้เป็นจุดสนใจเลยสักนิดนี่รีบไปดูเร็วตรงนั้นมีแมวเคาะขวด เคาะขวดเหรอ ใช่น่ะสิได้ยินว่าเป็นแมวที่นักร้องเร่ร่อนเลี้ยงไว้ทั้งสองคนกำลังแสดงอยู่ ดูน่าสนใจไปไปดูกัน คุณแม่หนูก็อยากไปดูแมวเคาะขวด ได้จ้างั้นเราไปดูแมวเคาะขวดกันนะคนในเมืองไม่ได้ถือสาเรื่องแมวดำกันเท่าไรต่างพากันมาดูเรื่องสนุกที่แปลกใหม่นี้พอคุณภาพชีวิตสูงขึ้นก็ไม่ต้องกังวลเรื่องปากท้องเวลาที่เหลือก็สามารถหาความสุขใส่ตัวอยู่มาตั้งนานพวกเขาเพิ่งเคยเห็นคนพาแมวมาแสดงด้วยอีกทั้งยังเข้ากันได้ดีอีกต่างหาก เจิ้งท่านพอเห็นคนมาดูเยอะขึ้นเรื่อยๆก็ก้มหน้าต่ำลงมากขึ้นเขาตั้งใจมองขวดโหลตรงหน้าก็เพราะว่าไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมองคนสำหรับเขาแล้วต่อให้ตอนเป็นคนจะไม่ใช่คนดีเด่อะไรแต่ก็ยังอยากรักษาหน้าตัวเองไว้เหมือนอย่างตอนนี้ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีวันนี้วันที่ต้องมาแสดงข้างถนนแล้วมีคนดูล้อมรอบ เจิ้งท่านยังรู้สึกขอบคุณที่ยุคสมัยนี้ข่าวสารยังไม่ไวเท่าอีกหลายปีให้หลังไม่อย่างนั้นภาพที่เขาเคาะขวดคงจะถูกโพสต์ลงในเน็ตแล้วแชร์กันต่อๆไปไม่รู้อีกกี่ครั้งคงยิ่งน่าอายมากขึ้นไปอีก เจิ้งท่านเคาะขวดให้เข้ากับเพลงที่ฟังเศร้าคังร้องออกมาด้วยเสียงเพี้ยนๆไปเรื่อยๆพลางคิดในใจว่าทำไมเวลามันผ่านไปช้าขนาดนี้รู้สึกเหมือนผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วแต่ทั้งที่จริงเพิ่งร้องไปได้แค่สองเพลงไม่ถึงสิบนาทีเลยด้วยซ้ำอยู่ๆเขาก็นึกถึงคำพูดที่รองศาสตราจารย์เจียวเคยพูดกับเจียวหยวนคนเราต้องรู้จักปรับตัวเวลาที่เราไม่อยากเผชิญหน้ากับบางสิ่งแต่ต้องไปเผชิญกับมันให้ลองคิดอีกแง่มุมหนึ่งเข้าไว้แล้วจะทำให้เรามีกำลังใจพร้อมที่จะฝ่าฟันกับอุปสรรค เจิ้งท่านคิดต่อเขาต้องเปลี่ยนมุมมองปรับเปลี่ยนความคิดหรอเจิ้งท่านเงยหน้าเล็กน้อยหันไปมองกล่องกระดาษที่ถูกยัดเงินเข้าไปไม่รู้เท่าไรพลางคิดอีกมุมหนึ่งเงินนั่นเขาเคาะขวดได้มาไม่ได้เข้าไปงัดบ้านใครเพื่อขโมยมาเสียหน่อยอีกอย่างตอนที่เขาแอบเข้าบ้านคนอื่นขโมยของทำไมกลับไม่รู้สึกผิดพอตอนนี้มาใช้เรี่ยวแรงตัวเองหาเงินกลับรู้สึกขายหน้าหลัก พูดไปมันก็แค่ความรู้สึกเหมือนที่ตัวเองเสียเกียรติมันเป็นความคิดที่น่าไม่อายเสียจริงๆแต่หลายคนต่างก็ย่อมเคยมีความรู้สึกแบบนี้แต่ท่ามกลางสายตาของผู้คนมากมายขนาดนี้ทำให้รู้สึกเกรงไปหมดเขาหันไปมองฟางเศร้าคังที่กำลังอินกับการร้องเพลงร้องเพี้ยนลืมเนื้อไปไม่รู้ตั้งกี่ครั้งแต่ก็ยังร้องอย่างมีความสุขได้ดูถ้าเขาคงต้องฝึกทำหนังหน้าให้หนาๆเข้าไว้ขึ้นเหนือล่องใต้คงได้ใช้ประโยชน์อีกมาก นี่เป็นครั้งแรกที่เจิ้งท่านได้รู้จักกับคำว่าทำงานแลกเงินอย่างแท้จริงเขาเคาะขวดจนไม่ไปหมดขณะที่ฟางเศร้าคังกำลังเลือกเพลงอยู่นั้นเจิ้งท่านได้เปลี่ยนไปใช้ขาอีกข้างทำให้ผู้ชมต่างก็ตกตะลึง ไอ้หยาแมวตัวนั้นรู้จักเปลี่ยนไปใช้ขาหน้าอีกข้างด้วย แบบนี้แมวบ้านฉันก็ทำได้ คงเหนื่อยแล้วแหละมั้งน่าสงสารจังคุณป้าท่านหนึ่งควักเงินออกมาแล้วเดินไปยัดใส่กล่องมีคนแรกก็มีคนที่สองคนที่สามตามมาเรื่อยๆ ฟางเศร้าคังคิดในใจนี่เขาสู้แมวไม่ได้เลยสักนิดร้องมาตั้งนานไม่มีคนสนใจแต่แค่แมวเปลี่ยนไปใช้ขาอีกข้างคนก็พากันสงสารพี่คนนั้นควักมาร้อยหยวนเลยนะดูถ้าคนเมืองนี้จะรวยไม่เบา พอร้องได้อีกสองเพลงฟางเศร้าคังก็หยุดพักชั่วคราวเวลานี้มีคนเข้ามาคุยกับฟางเศร้าคังเช่นเข้ามาถามว่าเขาเป็นคนที่ไหนแมวนี่มาได้ยังไงทำไมถึงได้มาร้องเพลงอยู่ที่นี่เป็นต้นเจิ้งท่านขี้เกียจจะฟังฟางเศร้าคังโม้ไม่มีคำพูดไหนเลยที่เป็นความจริงทั้งยังแกล้งทำตัวน่าสงสารอีกส่วนพวกคุณป้าทั้งหลายเขาก็ทนไม่ไหวจึงกระโดดขึ้นไปบนต้นไม้ใหญ่ใครเรียกยังไงก็ไม่สน บางครั้งเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเวลาคนมาเจอแมวจะต้องทำเสียงเมียวเมียวใส่ไม่ว่าจะเป็นแมวตัวผู้หรือแมวตัวเมียไม่ว่าแมวตัวนั้นจะมีชื่อหรือไม่ก็ตามคนที่เรียกแมวแบบนี้เป็นคนแรกนั้นสุดยอดไปเลยจริงๆเมื่อก่อนคำนี้ในพจนานุกรมของเจิ้งท่านจะทำให้เขานึกถึงพวกสาวๆแต่หลังจากที่ได้มาเป็นแมวแล้วมีคนร้องแบบนี้ใส่เขาไปแล้วไม่รู้ตั้งกี่ครั้งแต่ทุกครั้งที่ได้ยินเขาจะสะบัดหน้าเดินหนี ดังนั้นพอเห็นบรรดาป้าป้าทำเสียงเมียวเมียวเขาจึงเชิดใบหูแล้วกระโดดขึ้นต้นไม้ทันทีขณะที่เจิ้งท่านกำลังหลบพวกป้าป้าฟางเศร้าคังกำลังโม้อยู่นั้นเด็กวัยรุ่นทั้งห้าคนที่อยู่อีกด้านก็เริ่มพูดคุยกัน ใช่คนเมื่อวานไหม ลุงนั่นเมื่อวานเข้ามาถามพวกเราตั้งเยอะแต่นึกไม่ถึงว่าวันนี้จะพกกีตาร์มาด้วย ลุงนั่นเมื่อวานฉันยังเห็นที่คอมีกล้องถ่ายรูปด้วยนะ กล้องดิจิตอลด้วยเหรอ อืมกล้องดิจิตอลที่ราคาแสนแพงที่ฉันจำได้ก็เพราะเขามีกล้องนี่แหละ พูดจบทั้งห้าคนก็เงียบไปจากนั้นก็มีคนหนึ่งพูดขึ้นถ้าอย่างนั้นลุงนั่นก็เป็นพวกคนมีเงินที่อยู่ว่างเลยมาแย่งงานพวกเรางั้นสิ เด็กวัยรุ่นที่ออกมาทำเรื่องแบบนี้นั้นเป็นเพราะด้วยวัยที่กำลังอยากรู้อยากเห็นแต่คนที่อายุใกล้สี่สิบมาทำคนส่วนใหญ่จะคิดว่าคนคนนั้นมันบ้า อันที่จริงตัวที่เป็นจุดสนใจน่าน่าจะเป็นแมวนะ อยู่ๆก็รู้สึกจุกที่อกเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งพูดขึ้นคนที่อายุเยอะที่สุดชื่ออาจินเป็นนักร้องนำของวงที่ตั้งขึ้นมาใหม่นี้และเป็นพี่ใหญ่ของวงอีกด้วยเขาได้รวบรวมสมาธิของทุกคนเตรียมตัวจะร้องเพลงต่อ แต่ทันใดนั้นก็มีผู้หญิงที่แต่งหน้าจัดคนหนึ่งเข้ามาเรียกพวกเขาพวกเขารู้จักผู้หญิงคนนี้เธอเป็นญาติของเจ้าของผับที่มาเชิญพวกเขาไปร้องเพลงวันนี้ออกมาเดินเล่นแล้วเจ้าของผับโทรเข้ามาพอดี เธอจึงเอาข่าวมาแจ้งพอคุยเสร็จเธอก็สะบัดผมเดินจากไปเพราะไม่ชอบพวกนักร้องข้างถนนผู้หญิงคนนี้เข้ามาบอกว่าคืนนี้ไม่ต้องไปแล้วเพราะวงที่ขึ้นร้องก่อนหน้ามีคนเกิดวันนี้จึงจะปิดร้านเลี้ยงคาดว่าคงร้องกันถึงเช้าเด็กวัยรุ่นทั้งห้าคนมีสีหน้าแย่ลงทันทีแต่นับตั้งแต่ออกจากบ้านมาพวกเขาต่างก็เจอเรื่องมาไม่น้อยเรื่องแบบนี้ก็ใช่ว่าจะไม่เคยเจอตอนนี้พวกเขาไม่มีเงินไม่มีชื่อเสียงว่ากันตามตรงก็คือเป็นคนตัวเปล่าจึงไม่แปลกที่ใครๆก็ไม่ให้ความสำคัญ คนที่เป็นมือเบสของวงยืนอยู่ตรงนั้นโดยไม่พูดอะไรเพราะเป็นคนไม่ชอบพูดอยู่แล้วเขาเอากีตาร์เบสขึ้นมาดีดเสียงดนตรีที่ออกมานั้นแฝงไปด้วยความเหนื่อยล้าและสับสน เฮ้พวกนายน่า ขณะที่วัยรุ่นทั้งห้าคนกำลังคิดว่าคืนนี้จะเอาอย่างไรดีอยู่นั้นฟางเศร้าคังก็ได้เข้ามาหาพวกเขาแล้วเสนอความคิด แสดงร่วมเหรออาจินที่เป็นนักร้องนำและหัวหน้าวงออกอาการตกใจ ใช่เล่นด้วยกันแน่นอนที่ความสามารถของผมมีจำกัดผมรู้ดี ดังนั้นจึงไม่ใช่ผมที่จะมาแสดงร่วมกับพวกคุณฟางเศร้าคังพูดพลางชี้ไปที่เจิ้งท่านที่กำลังนั่งมองดาวอยู่บนต้นไม้ ให้แมวนั่นมาเล่นด้วยได้ไหม อาจินคิดครุ่นคิดเมื่อครู่แมวตัวนั้นช่วยเรียกคนดูได้มากถ้าจะมาแสดงด้วยหลักก็ได้แน่นอน อีกทั้งเมื่อครู่ที่พวกเขาคุยกันก็ตกลงกันได้ว่าจะไปเมืองอื่นต่อแล้วอย่างไรเสียตอนนี้ก็ไม่ได้รีบร้อนอะไร หลังจากที่ตัดสินใจได้แล้วอาจินก็พยักหน้าผมโอเคแล้วคนอื่นล่ะว่าไง อีกสี่คนที่เหลือไม่คัดค้านก่อนไปได้มีประสบการณ์แบบนี้สักครั้งทุกคนต่างก็รู้สึกดีใจที่ได้ร่วมแสดงกับแมว เจิ้งท่านที่กำลังมองฟ้านั่งนับดาวอย่างเบื่อเบื่ออยู่ๆก็ถูกแจ้งให้ทราบว่าต้องไปแสดงร่วมกับคนอื่นชาโคนฉันร้องต่อไปไม่ไหวแล้วเสียงแหบไปหมดแล้วแต่เงินก็ยังไม่พอ แกไปเล่นรวมกับเด็กพวกนั้นหน่อยนั่งอยู่ข้างๆเออเอาตามเสียงเพลงไปก็พอไม่ต้องทำอะไรมากหรอกฟังเศร้าคังเงยหน้าคุยกับเจิ้งท่านอีกอย่างเด็กพวกนั้นก็น่าสงสารนะวันนี้คงเป็นวันสุดท้ายที่พวกเขาจะเล่นที่เมืองนี้แล้วฉันอยากจะช่วยพวกเขาแต่ก็ไม่มีความสามารถเท่าแกเจิ้งท่านมองผู้คนที่ยังอยู่รอบๆแล้วมองเด็กวัยรุ่นที่อายุ สิบเจ็ด สิบแปด ทั้งห้าคนพลางใช้ความคิดหน้าของเขาเริ่มมีความหนาขึ้นมาบ้างแล้วออกไปช่วยเด็กพวกนั้นให้พอได้เงินอีกหน่อยก็ได้ก็แค่แกล้งทำเป็นยกเท้าเคาะๆหลังจากที่ปรึกษากันแล้วเจิ้งท่านก็เดินไปตรงหน้าเด็กวัยรุ่นทั้งห้าคนพออยู่ต่อหน้าแมวดำตัวนี้เด็กๆก็ทำตัวกันไม่ถูก ฟางเศร้าคังช่วยเอาขวดกับช้อนเดินตามมาหลังจากที่คุยกับอาจินแล้วก็ได้ยืมเก้าอี้สูงมาวางข้างๆแล้ววางขวดกับช้อนลงบนนั้น เจิ้งท่านกระโดดขึ้นไปบนเก้าอี้ครั้งนี้เขารู้สึกดีกว่าเมื่อครู่หน้าหนาขึ้นสภาพจิตใจก็ดีขึ้นก็แค่เอาช้อนเคาะๆไปไม่เห็นจะมีอะไรยาก พอเห็นวงดนตรีใกล้จะเริ่มผู้คนก็พากันทยอยเดินเข้ามา ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มกว่าๆชีวิตกลางคืนของคนเมืองมีเรื่องให้ทำมากมายยิ่งไปกว่านั้นลานกว้างของศูนย์การค้าตรงนี้มีคนมาเยอะขึ้นกว่าแต่ก่อนด้วย ทั้งห้าคนไม่แน่ใจว่าจะเล่นได้เข้ากับแมวตัวนี้ไหมฟางเศร้าคังจึงได้เข้าไปพูดคุยด้วยเด็กๆถึงได้เริ่มมั่นใจขึ้น เจิ้งท่านที่อยู่ข้างๆเริ่มไม่พอใจ ไอ้เด็กพวกนี้มันดูถูกกันงั้นเหรอพอเห็นเจิ้งท่านเชิดใบหูขึ้นฟางเศร้าคังก็รู้ว่าแมวตัวนี้กำลังจะโกรธ เอาละเอาละรีบเริ่มเถอะฟางเศร้าคังเอากล่องกระดาษไปวางข้างหน้าแล้วถอยออกมานั่งดู เด็กวัยรุ่นทั้งห้าพอเห็นกล่องใบนั้นก็ทำสีหน้าไม่ถูกนี่มันชัดเจนเกินไปสไตล์ของพวกเขาไม่ได้เป็นแบบฟางเศร้าคัง เฮ้อเด็กพวกนี้นี่จะอายอะไรเล่าฟางเศร้าคังพูดกับคนที่นั่งอยู่ข้างๆตรงนั้นมีชายวัยกลางคนคนหนึ่งนั่งอยู่เขาเป็นเจ้าของร้านที่ฟางเศร้าคังไปเช่ากีตาร์มาเครื่องดนตรีที่นอกเหนือจากกีตาร์กับเบสอย่างเช่นกลองคีย์บอร์ดที่พวกอาจินใช้ต่างก็ยืมมาจากร้านนี้เช่นกันหลายครั้งที่เขาชอบมานั่งฟังเด็กพวกนี้เล่นดนตรีที่นี่พอได้ยินฟางเศร้าคังพูดแบบนั้นเขาจึงหัวเราะออกมา เด็กวัยรุ่นก็งี้แหละ ตอนต่อไปย้อนอดีตตอนที่หกสิบสามโจรปล้น
กดไลค์และกด ซับสไครบ์ ได้ที่เจียเจี๋ยเล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการพัฒนาและสนับสนุนช่อง ขอบคุณที่เข้ามารับฟังค่ะ